โอเคครับผม ไปดูกันเอ๊ะ <laughs> จะกด AWSD เฉยเลย <laughs> ไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่เกมปลูกผัก โอเค เดี๋ยวขอปรับตัวแป๊บไอเป็น ชาวไร่ซะหลายวัน ไอ้เคมึงใส่มาทำไมเนี่ย ขวานของบาบาเลียนคิงนะครับ แต่ที่ฮาที่สุดคืออันนี้เดี๋ยว นี่มันปลอกแขนของ วิดด็อกมึงใส่มาทำไมวะเนี่ย โอ้โหแม่งใส่เอาฮาแก แต่ละอัน โอเค ไปซ้อมกันก่อน เอาติดวะ <laughs> อ่าฮะ เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยน shortcut หน่อย เดี๋ยวนะ Skeleton Mage เอาไว้นี่ดีกว่า ไว้คลิกซ้ายส่วนอันนี้ Army of Death Army of Death เดี๋ยวนะ ไม่ถนัดว่ะต้องไว้นี่ แล้ว Bone Sphere Bone Sphere Bone Sphere อยู่นี่ passive passive พอใช้ได้ เดี๋ยวนะ โอเค เราสิงสนามซ้อมอยู่แล้ว <laughs> เหนื่อยใจว่ะ มึงใส่มาทำไมเนี่ยกูอยากรู้ <laughs> โอเค ไป ตึงว่ะรู้สึกว่าตึง <laughs> โอเคลุยกัน ดำน้ำกันไปนะครับผม โอ้โห เดือดสัตว์ โอ้โหระเบิดระเบ้อ มึงจะโหดไปไหนเนี่ย โอเคมาทางนี้ เฮ้ยเสา โอ้โห เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ มั่วๆไป <laughs> มั่วๆไปได้อยู่ ไปทางนี้ดิ ทางนี้ตันนี่หว่า ทางนี้ล่ะ โอเค ทางนี้มีอะไรไหมไม่มีอะไร ไปไปไปรีบไปรีบไป มันให้เวลามันน้อยด้วยนะ สัปดาห์นี้ ค่อยๆเคลียร์ไป โอ้โหระเบิดระเบิดระเบิดไม่เอาระเบิดไม่เอา โอ้โห โอ้โหระเบิด เราสายเดินทั่วนะครับเราสายเดินทั่ว ไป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 รีบไปรีบไป เฮ้ย โอ้ย ตัวแตก อะไรวะ โอ้โห โอ้โหโอ้โหอาแทนโอ้โหอาแทน โอ้โหอาแทนโคตรเยอะ อะไรวะเนี่ยโอ้โห เอ้า ว่าไม่ผ่านแล้วมั้งนี่ ดูทรง เออได้อยู่ได้อยู่ โอ้เสาดาบอยู่นี่ โอ้เอ้ย ไปแมปใหม่ไปแมปใหม่ โอ้ทุลักทุเลชิบหาย <laughs> ไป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  อุ้ยพิษโอ้โหพิษ โอ้พิษอย่างเยอะ โอ้ ยังไงวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเอาใหม่ก่อนดีกว่า ตั้งสติแป๊บเดี๋ยว <laughs> ตั้งสติแป๊บ โอเคอันนี้อ่ะไป เฮ้ย เดี๋ยว ตั้งสติแป๊บเกิดอะไรขึ้นวะเมื่อกี้ เข้าไป อ่ะ โอ้โหระเบิด แม่งแสบจริง เฮ้ยโดนอะไรโดนอะไรวะ อ๋อธนู อืม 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 น้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็งไม่เอาน้ำแข็งไม่เอา แม่ มีแต่คนชอบเล่นน้ำแข็งไว้แถวนี้ อ๋อ ทางนี้ไม่มี มีอะไรอ่ะ มันมาทางนี้ พอจับทางได้ละ โอ้โหมันก็ยิงน้ำแข็งจัง อะไรของมึงเนี่ย ไปเสาวิ่งเสาวิ่งเสาวิ่ง อ่าฮะ อ๋อ เฮ้ยอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปโอ้โห โอ้โห โอเคได้อยู่ได้อยู่ ดำน้ำไปได้อยู่ <laughs> อืม อืม มั่วๆไป เสาดาบเสาดาบ ไปไปไปรีบไปรีบไป โอเคโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่เราทำได้ <laughs> เราทำได้เราทำได้ เฮ้ยพิษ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 โอ้ยพิษ โอ้พิษ โอ้พิษไอ้เหี้ย อุ้ย นั่นไง ไอ้เหี้ยเอ้ยอาแทน แล้วยังไม่หมดด้วยนะ จะผ่านไหมเนี่ย นั่นไง โอ้โหกูโดนอะไรอีกวะ เฮ้ยน้ำแข็ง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 ไม่เอา โอ้โห เหี้ยอะไรเนี่ย เออ เย้ ผ่านโอ้โห จะว่ายากมันก็ยากอยู่นะ <laughs> แต่ก็ยังผ่านว่ะ โอเค ผ่านเว้ยผ่านเว้ย เฮ้ ยังผ่านว่ะ อย่างน้อยก็ยังผ่าน ก็อย่างที่เห็นนะครับผม จะว่าง่ายมันก็ไม่ง่ายนะมันก็ยากอยู่เหมือนกันนะครับผม ก็คือหลักๆก็ที่ผมเข้าใจอะเนาะ ไอเนี่ยท่าไม้ตายแต่ดีเลย์แม่งนานว่ะ120 วิ cooldown ดูดิ ต้องแบบจำเป็นจริงๆต้องใช้แต่ที่ใช้บ่อยคืออันนี้ครับ Skeleton Mage เนาะอันนี้ก็คือดูด Essence มาพอใช้ Skeleton Mage เนี่ย Essence นี่หมดเลยอะต้องเอาเนี้ยแหละตีดูด Essence กลับมาแล้วใช้ Skeleton Mage ไปเรื่อยนะครับ แล้วนี่ก็ระเบิดศพไปเรื่อย อันนี้ไม่ใช้เลย Bone Spear นะครับ แต่ ที่คาใจมากคือเนี้ยมึงใส่มาทำไมวะ <laughs> โอ้ย คาใจอะ โอเคครับผมก็ Challenge Rift สัปดาห์นี้ก็ ไม่ยากนะ แต่ก็ไม่ง่ายกลางๆนะครับผมต้อง อาศัยแบบเทคนิคหน่อยก็คือ เรียก Skeleton Mage ขึ้นมาช่วยอยู่เรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ตีเนี่ย ใช้อันเนี้ยดูด Essence คืนมานะครับ เพื่อใช้เสก Skeleton Mage เรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นท่าไม้ตายเนาะไว้เจอกับตัวโหดๆค่อยใช้ ส่วนอันนี้ก็ เป็น skill ช่วยเนาะช่วยทำ damage ซะมากกว่านะในความคิดผมนะครับ อาจจะผิดก็ได้นะ ก็คือประมาณนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่ เพราะมีแทมผ้านี่ไง แทมผ้าก็ช่วย heal ให้เราได้อยู่นะครับในบางจังหวะ แต่ก่อนนะเขาไม่ได้ใส่นี่มา <laughs> Cannot die อ่ะเออ แต่เขาก็ช่วย heal ให้เราได้อยู่บ้างนะครับผม ก็ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆครับผม Challenge Rift สัปดาห์นี้ ของเซิร์ฟ NA นะครับ เออผมลืมบอกไปเซิร์ฟ NA นะครับ ไม่ใช่เซิร์ฟเอเชียหรือไม่ใช่เซิร์ฟ EU นะครับผมเซิร์ฟ NA ก็ ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายนะครับผมเองยังต้อง 2-3 รอบเลยเมื่อกี้กว่าจะผ่าน ครับผมก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกท่านครับ ลองมาเล่นกันดูครับ Challenge Rift ก็สนุกดีครับผม โอเค แล้วเจอกันใหม่กับการ stream ครั้งต่อไปนะครับผมกับผม Omaga nawin แล้วเจอ